วงแตกนะฮะ ไม่ทันได้เตรียมใจ เอาเลยฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ tmp tv นะครับวันนี้พวกเราอยู่ในเกม Hero of Newerth นะครับเราก็มา ในฮีโร่ที่มีชื่อว่า Artillery นะฮะ มาเป็น อี พี ใหม่ครับเป็น Doom the Series นะครับคือเราจะออกทุกอย่างครับยกเว้น <laughs> ยกเว้นของที่มีประโยชน์ อารมณ์แบบแม่อารมณ์แบบแม่บังคับให้กูแดกผักอ่ะ
เฮ้ยวอร์เดน วอร์เดนอวตารเอ่อ วอร์เดนอวตารเฟียวอ่ะ
เออ เราก็จะมาเป็น
ไม่เคยเห็นนะเฟียวเฟียว
เราก็จะมาเป็นเขาเรียกอะไรนะดูม อ่าเฮ้ยอวตารนี้หมาเท่มากบอกเลย
รอหมาเป็นสีอะไรวะสีแดงวะ
อ่าหมาเป็นสีดำแล้วก็ดำแดง
อืม
อ่า เราเราก็จะพยายามออกดูมให้ได้ทุกเกมครับ โดยที่เราจะไม่สนนะว่าจะชนะหรือจะแพ้
ไม่สนใจว่าทีมจะด่ายังไงนะ
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเพื่อนๆก็จะรอเก็บกันอย่างสบายใจนะ นี่ฮะ ยังไงกันดีครับนี่มีการ เล็งเป้าครับเรามาดูฮีโร่ทั้งสองฝ่ายกันดีกว่าครับก็ทีมคุณต้นครับก็มีคุณต้นเล่นอาร์ทิลี่ฮะ แล้วก็มีครับ ลิจินแนครับมี อามาดอนครับ มีเคนอะไรอะไรนะมีจีเน็กครับแล้วก็มีเป็น นี่ครับเจลาไซครับอีกฝ่ายก็มีมังกรฮะมีวูดูเจสเตอร์ครับมีริเบตมีโซซิกแล้วก็มีเป็นนี่ครับ วอร์เดนฮะ
It only hurts the first
เดี๋ยวไว้เราจะ
didn't it?
โอ้ยโดนสองเลยว่ะ
โอ้โห <laughs> โดนสวิปเบสสินะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เอออย่าไปกลัวเรามา ในพีดูมแล้วใช่ปะ
เอาให้สุดเอาให้สุด
<laughs> เอาให้สุดเอาให้สุด
เกมนี้
นี่ครับต่อต่อนะฮะ นี่ <laughs> หยอกล้อหยอกล้อ นี่ฮะยังไงดีล่ะครับ <laughs> ดูเหมือนเขานี่ยังไงอ่ะ อ๋อนี่ครับเขาเอา skill หนึ่งลัดคีปด้วยฮะ จะมาวิเคราะห์จากการเล่นของคุณต้นเนี่ยแหละ นี่ครับได้เปรียบก็ยิงเข้าไปฮะ จิ้วๆ <laughs> เสียงแม่งไม่มี damage เลย
เออไม่แบบมีมีดีแค่เสียง
นี่ครับยังไงฮะยิงสวนกันมาล่ะเอามาล่ะ อีไงมันใบว่ะมันใบว่ะมันใบมันใบว่ะมันใบว่ะนี่ครับยังไงฮะ เฮ้ยเอาละเอาละมึงนักเลงละอันนั้นเนี่ย <laughs> เหมือนมอบเหมือนมอบ
มันเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนกระสุนเก็บเสียงอะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยแต่ดีแล้วดีแล้วมันยิงเงียบๆดี ในที่สุดแล้วก็
บางทีก็ไม่ชอบอะไรเสียงดังเนี่ย
สำเร็จฮะ เออใช่
เบาๆมั่ง
เพราะถ้าถ้าดังๆเดี๋ยวบางทีข้างห้องรู้ไง
อืมก็เอาเอาเตียงขยันออกก็ได้นะ
ไม่กู พูดถึงดูหนังไอ้สัตว์
<laughs> อ๋อดูหนังเบาต้องเบาลำโพงแล้วอันนี้คงกูว่ากูเข้าใจผิดไปเองอะ
เออกูเปิดเออมันที่ลำโพง
นี่นี่คุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
<laughs> นี่ครับยังไงดีแล้วฮะโอริเจนแล้วไปบนไม่ล่ะไปอันติดีกว่านั่นแน่มาแล้วฮะ ต้องรีบครับ ดูเหมือนจะไม่ทันฮะ คงไม่ทัน โดนอีกแล้วครับ นี่ครับ ไปแล้วฮะอันติจากในดาร์กฮะ นู่นครับเม็ดนี้ประเคนให้นายโดยเฉพาะฮะ โอ้โหเจลาทำอย่างนี้กับกูได้ไงล่ะ <laughs> ทำแบบนี้แสดงว่ายังไม่เคยเห็นคลิปของไอ้นี่เราสิ คลิปแซนด์วิชของพวกเรา
สงสสงสัยเขาอยากจะเห็นอาร์ทีดีออกลำแสงสีแดง
<laughs>
เราก็ไม่ค่อยอยากจะออกเท่าไหร่หรอกนะแต่ถ้ามันบีบบังคับกันขนาดนี้นะ
นี่ครับยังไงดีแล้วฮะ
ถอยไป
นี่ครับ มาฟาร์มฮะ ระหว่างที่อีกฝ่ายเราแบบเราเอ้ยระหว่างที่อีกฝ่ายเขาไปแก๊งอะไรอย่างนี้ เราก็จะรีบเราก็จะรีบทำดูมเป็นชิ้นแรก หลังจากนั้นใช่ไหม
ขอรองเท้าขอรองเท้าก่อนได้ไหม
<laughs>
<laughs> มานาวไม่พอยิงอะดิเดี๋ยวต้องเราต้องมีรองเท้านิดนึง
อ่าโอเคเราก็จะมีรองเท้าอาจจะมีแบบของกันสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ กรุบกริบกรุบกริบ
ใช่
โอ้นี่ครับ ยังไงดีฮะนี่ครับ ผลักเข้าป้อมฮะอาจจะป้อมฮะ โอ้โหไง เรียกได้ว่าเป็นการ solo queue ที่สวยงามมากฮะ มึงมึงสงสัยไหมว่าเมื่อกี้มึงวิ่งไปทำไม
นั่น นะแม่งเสียเวลาเนี่ย
ยังไงดีนะครับ ยิงจิ้วจิ้วจิ้วตรงกลางฮะ อุ้ยยังไงที่ล่างเลนล่างยังไง จิตใจต้องแน่วแน่มากในการหยุดอยู่กับที่ มึงไม่ไปช่วยเพื่อนหน่อยเหรอเออเพื่อนตายฮะ โอ้โห
Double tap.
อย่าให้กลับ <laughs> มอบก็ให้ฮะ นี่ครับ ปรับก็ให้ฮะยิงธรรมดาก็เกินพอฮะ นี่ฮะ
เรายิงธรรมดาพอ
เราเป็นสามัคคี
ไหน Warden Warden
ชุมนุมไงนั่นแน
เราเก็บปืนไว้ให้ Warden นะ
่ <laughs> นี่ฮะยังไงครับ นี่เอาตัวปลอมไปติดฮะ
คลิปก็เกะกะจังวะ
<laughs> วันนี้ทะเลาะกับคลิป อ้าวลีจิแนหลุดว่ะ ไม่เป็นไรครับเรามีน้ำใจพอฮะ ไม่ใช่อะไรจะได้มีคนเปิด <laughs> นี่ฮะ ออกมาแล้วครับ อี พี นี้ของเราครับจะมีแต่ความโหดเหี้ยมฮะเพราะเราจะใช้ดูมแล้ว <laughs> โอ้โหข้างบนนี่ไงยันป้อมอ่ะ นี่ครับก็ออกมาเป็น Energizer ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นแบบต้นสายหลบที่แท้จริงใช่ไหมเพราะมันต้องถ้ามีดูมเราจะแบบเป็นเขาเรียกนะเหมือนเหมือนมีไซเรนอยู่บนหัวใช่ไหม
ใช่ต้นสายหลบหลืบอะ
แบบเออ
อยู่แต่ในหลืบอะ
ใช่หลบหลบรีบหลบรีบไอ้ซัด
อ๋อหลบหลบหลืบหลบหลืบอะ
<laughs>
ปกติชอบไงอยู่ตามตามร่องตามหลืบ
อ๋อ
เออ
นี่คนหรืองูไอ้สัส เนี่ยมึงเอาอย่างเงี้ย <laughs>
น้องๆคิดไปไกลนะ
อ่ะมึงลองเฉลยดิว่ามันเป็นอะไร <laughs>
ฮะ ไม่ใช่คนที่นอนไงแบบตามนอนตามซอกเตียง
อ๋อ
ปกติก็อย่างนั้นแหละเป็นคนบ้าน
<laughs> นี่ฮะสโลว์ให้เพื่อนทีหนึ่งฮะแล้วยิงอัดฮะ โอ้โหนู่นครับตัวปลอมไปนู่นนะฮะยังตอแตะตอแตะอยู่
ๆโอ้โหแม่งมานามันน้อยจริงๆว่ะ
อืมเราต้องออกนูอะนะ นูไหมนะ กันได้นะกันวาเดนใบกันบูดูได้
เดี๋ยวดูก่อน
อือหือ ไอ้เหี้ยไม่ได้กินข้าวมา <laughs> นี่ครับปลาเม็ดฮอนคูฮะ โอ้โหดูเหมือนเขามาแก๊งกันนะครับมาแล้วฮะ ไม่มีอะไรอย่างนี้โอ้โหยังไงนี่อันนั้นแน่ <laughs> มีความห้าวมีความห้าว ไม่ได้เกรงกลัวก็เลยเหรอ ถ้าเกมโดนดันขนาดนี้เราอาจจะได้เห็นดูมที่ยืนในบ้านแล้วฮะ เอาครับ
ไม่ค่อยดีเลยอย่างนี้บ้าน
เอ้ยมันต้องแบบนี้แหละถ้าสมมติว่าเกมเกมที่เราจะออกดูมได้ก็ต้องแบบเสียเปรียบนี่แหละเพราะเราจะเอาดูมมาพลิกเกมไงใช่ไหม
อืมอย่างนั้นเลย
เออ
จัดไป
ออกเกมได้เปรียบมันก็ใครก็ออกได้ทั้งนั้นนะ นี่ครับยังไงดีฮะถือเป็นเรื่องงานจำดีของเราฮะ
นี่ไง
เออ
<laughs> นี่เรื่องการยามดีใช่ไหม
เออจริงๆอันนี้พูดจริงนะเนี่ย ถ้าเราได้ของ โอ้โหนี่ครับเพราะถ้าเราได้ดูมเราก็พลิกเกมได้ไงแต่ถ้าเราได้เกมที่ได้เปรียบก็เท่านั้นน่ะ นี่ครับยังไงล่ะฮะ โอ้โดนใบช่างนานเหลือเกินนะ นี่ครับจิ้ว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 อยู่ฮะโอ้โห เอา ไปแล้วฮะ นำทีมฮะ นู่นครับเข้าคีปฮะ อันแน่มึงทำไมมึงถึงรู้มากขนาดนี้ โอ้โหฉลาดฉลาดล้ำโลกมึงมึงมึงจะเมกาเคเบิลไหมเนี่ยอี <laughs> อันนี้มันควรตีนหรือเปล่า
แม่งดิฟจังเลยล่ะแหมเอาเอาคลิปมาบังเลยนะเอาเรื่องล่ะ
เอาเรื่องเด้เอาเรื่อง
เราดูจากทรงแล้วแบบว่าพอแล้วออกเนี้ยไม่ต้องลงต้องดูแล้วดูมเลย
<laughs>
เด็ดขาดไปเด็ดเดี่ยวนะ
เฮ้ยดีมาก ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะจะจะแพ้ก่อน
เออต้องเกมไว อืมนั่นแหละชิ้นแรกมาตกเลยฮะยังไม่ทันถือสองนาทีเลย
นี่ครับยังไงดีแล้วฮะ ถ้าเรามีโอ้โหกำลังจะบอกให้รีเจเนได้คอก่อนนี่จะจะถือว่าโหดมาก มึงดูดอน <laughs> ล้มตาย เพื่อนล้มตายเย้ย เป็นการบวกที่แบบว่าเหมือน backpacker มากฮะ คือประมาณว่าค่ำไหนนอนนั่น
กูกูเห็นแล้วโอ้โห
<laughs> เฮ้ยมึงบอกเขาว่าเอาเอาลีจิแนร์ต้องมีคอก่อนแล้วให้เพื่อนเข้าไปอย่างนั้นอ่ะต้องมี repel จากเจลาก่อนไม่ใช่เข้าไปแบบนั้น แม่งเอ้ย โอ้โหวิ่งเป็นป่าตัวเองเลยฮะ ยังไงครับจ้าเอ๋กันแล้วฮะ นู่นครับลีจิแนร์ไปนู่นแล้วฮะ นี่ครับใส่ repel ให้เพื่อนแล้วคอฮะ จิ้ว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 นี่ฮะเรียบร้อยครับ ยังได้อยู่ครับยังไงดีฮะ ที่เล่นกลางไหมล่ะอันนั้นแน่ไอ้นี่มันนักเลงมากวนตีนมาหลายรอบแล้ว <laughs> อ้าว
อื้อหือตามเขาไม่ทันชีพวิ่งมาผ่านพอดี
เฮ้ยหลุดหลุดต้นกูหลุดอ่ะ
เอาละชิ้นแรก มาแล้ว
ต้นต้นกูหลุดแป๊บนึงเข้าต่อก่อน จู่ๆก็หลุดเฉย เอานี่ฮะต่อครับ เรามาต่อดีกว่าฮะในเกมฮะตอนนี้คุณต้องเข้ามาคิวต่อครับหลังจากที่ผมหยุดไปประมาณนิดนึงฮะ ประมาณหนึ่งนาทีครับแล้วเขาคิวไปแล้ว โอ้โห เม็ดนี้เพื่อเธอ นี่ฮะรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ ครับมาต่อนะฮะ หลังจากที่เขาหยุดแล้วผมก็เข้ามาไม่ทันนะ รู้สึกว่าเขา <laughs> เดี๋ยวเขาคิวไปสองตัวนะฮะ นี่ครับจิ้ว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 อยู่ฮะ โอ้ยเรียบร้อยฮะ ไปเราก็ได้ดูมที่เรียบร้อยได้ยิน
ฮัลโหลได้ยินปะ โอเคโอเคลื่นเลยใช่ไหมเสียงเนี่ย
เออ แม่งเอ้ยทำไมถึงอยู่ๆก็ไม่ได้ยินวะ
ไม่รู้ว่าห้องอื่นก็ได้ยินนะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรเราเข้ามาต่อนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ก็ใครเขาคือความหวังของหมู่บ้านอีกฝ่ายดีกว่าต้น ก็ตอนนี้ที่มึงมองว่าใครที่จะเกิดมาฆ่ามึงได้มั้งวะตอนนี้
กูตอนนี้ไม่กลัวเลยเลยกลัวโซติสเบดเมลอย่างเดียวเลย
<laughs>
เออดูมสิบหกนาทีเว้ยเกมนี้เว้ย
เออเอาดิ นะสายแข็งของจริง น่าด้านมากไอ้ท่านเอ้ยออกดู ของโกงของกันไม่ต้องฮะ นี่ครับ โอ้โหแรงจริงครับ นี่ครับต้องหามุมแรงดีๆฮะแล้วก็ยิงแบบนี้ฮะ โอ้โซติกยังไงนี่ฮะ โอ้โห โคตรแรงฮะนี่ครับอันติอัดไปเลยฮะ หมับเขาให้ครับยิงครับเรียบร้อยเอาเด้แฮตทริกคุณต้นฮะ
ศัตรูหายไป
นี่ฮะโอ้ย โคตรแรง
เอาละฮะชิ้นส่วนต่อไปของดูมาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวออกไอ้นี่ก่อนดีกว่าสามพันก่อนดีกว่า
อะไรวะ
สามพันไอ้นี่ไงสามพันสี่ไง
อ๋อดูมันนะมึงจะออกดูมอีกอีกแล้วเหรอ
เอ้าให้ออกอะไรนะโอ้โหพูดขนาดนี้แล้ว
แล้ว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 พวกวินมูวินบล็อกอะไรไม่เอาเหรอ
ไม่ต้องของกันไม่เอาเกมนี้ไม่สนุกไง
<laughs> โอเคเรามาดูกันต่อในเกมดีกว่าฮะ มึงไปลากพ่ออีมึง มันตุกติกกับตัวปลอมแล้วว่ะ <laughs> ดูแล้วข้างบนมามีการปาฮอนคูไปเม็ดนึงฮะ นี่เราดู damage ดิฮะ <laughs> โอ้นู่นครับในนังกรนะ มึงไปลากพ่อมันลงมึงไปลากพ่อมันลงมาดิ
นั่นไงเป็ดเมลมาแต่ไกลเลย
แล้วไงใครแคร์วะ ห้าร้อยพอไหมไปกับนครไทยแอร์ไหมล่ะ มึงดูอยู่โดติกอยู่โดติก ยิงธรรมดาก็พอนะ เฮ้ยต้นไม่ไหววะสอง โอ้ยติด เอาปะล่ะ บวกปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันมาเยอะว่ะ เราต้องเสียสละเพื่อชาติ เฮ้ย วาร์ปเลยฮะ
โอ้โหรอดว่ะ
ฮอนคูมา <laughs> มึงทิ้งเพื่อนไปอย่างนี้ได้ไง
เพื่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวกลับเองเว้ยหนีไปเลยโอ้โหน้ำใจงามขนาดไหน
น่าเศร้ามากเลยเป็นฉากตายของเพื่อน โอ้โหหน้าด้านน่าทนมาก ไอ้สุดยอดว่ะเพื่อนแม่งมาว่ะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะทำดูมชิ้นที่สองนะ
เอาเว้ยเรามา ลุ้นกันต่อโหโคตรกลัวโซติสเลยตอนนี้กลัวมากอ่ะเพราะแม่งพลาดยิงนี่คือเละเลยนะ
อืมพันเลือดนี่เรามีพันเดียวด้วยนะใช่ไหม ไม่เป็นไรเราให้ลีจินแนร์เปิดก่อน ก็ได้ไหม <laughs> ต้องได้แหละ นี่ฮะฟาร์มคีปฮะ โอ้โหมันเก็บเฮดไปบนแล้ววะ <laughs> นี่ครับยังไงฮะโอ้โหวิ่งเร็วเหลือเกินฮะ เอาไปละเอาไปละ รู้มั้งแถวนี้มัน
เรามาเอาดูวันที่สองก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปออกเขานะ
อ่า ดูพูดจาไพเราะเพราะพริ้ง
เอ้าลืมคุยกับมึงโอ้โหกูลืมเลยลืมตัวลืมตัวคุยกับมึงนี่ต้องแบบหยาบๆนิดนึงนะ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงไง ไอ้สัส
<laughs> โอ้
กูหมายถึงพูด
<laughs> ปกตินี่กูดีกว่าคนอื่นนะ
กูพูดถึงหมายถึงไงมึงพูดแบบเข้าหูมากเลยการเอาดูมาที่สองอะไรอย่างนี้
อ๋อกูนึกว่าพูดคำพูดเพราะ
<laughs>
เฮ้ยทีมทีมทีมเขาหายหมดเลยว่ะเหมือนจะล้วงหัว
มันเอามึงแน่ละ <laughs> แรงชิบหายขนาดนี้ นี่ครับต้องมายืนแอบๆฮะ ไปแล้วฮะ ไม่ถึงครับลำกล้องไม่ถึงฮะยังไงต่อฮะ โอ้โหนี่ครับ มันเอาแล้ว หลับไปสองฮะ เบดเมลวิ่งมาหา นี่ไงฮะเบดเมลหมดก็เป็นเบดกูฮะ มึงเวลาห่อมันออกมา ถึงขั้นต้องลงฮะ
เอามาดูมาที่สอง
เออมาเว้ย
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ทุกคนต้องอารักขามึงอะเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าเขาอยากให้เป็นห่วงนะ <laughs> เขาอยากได้ดู
เขากลัวดุมตก <laughs> ไอ้เจราเขาเขาออกให้ออกรีมานาให้หน่อยเว้ยเขาออกให้เว้ย
อือหือ <laughs> บอกเขาว่าถ้าอยากเห็นคลิปนี้ก็ไปตัดติดตามได้ที่ YouTube นะฮะ
เราเราไว้เราไว้บอกท้ายคลิปด้วยเพราะถ้าบอกตกตอนนี้ขึ้นมาพาเขาแพ้นี่ด่าพ่อกูแน่เลย
ไม่ใช่อะไรนะเผื่อ เผื่อกูกา
<laughs> อ๋อ นี่น่ากลัวสุดก็ไอ้พวกเป็นออกเป็นวอล์กเนี่ยแหละ
เออมันจะมาล้วงกูไงใช่ไหม
ใช่ โดน เราไม่ได้ดิ้นแน่นอน กลัววูดูวินวอล์กอะแต่ดีเขาออกโนน
อืม เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเป็นบินบอกไปแบบ แบบแบบฮะ นี่รับยังไงต่อดีครับเกมนี้ฮะ สำหรับสายหมอบใช่ไหมเราต้องเป็นแบบ <laughs> มานาก็น้อยนิด
น่ากลัวว่ะสวิปเบดมีวินวอล์กบอกว่าเนี่ย
<laughs> เออมีก็บอกอยู่ว่ามีคนมีวินวอล์ก
โดนสับล่วงเลยนะ ยัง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 
ไม่มีคนมีวินวอล์กกับทีมนู้นอ่ะ นี่ฮะ <laughs> ไม่ไปดีกว่า โอ้โหนี่ครับอัดหน้าฮะรีเพลฮะ โอ้โห นี่ครับฟาร์มคีฟฮะ ดู damage ครับโอ้โห damage เจ็ดร้อยตัดเอ้ย เรียกได้ว่าเม็ดละเจ็ดร้อยนี่บูดูนี่ขอสองเม็ดพอ บูดูเรื่องเท่าไหร่อ่ะ <laughs>
ไม่มีใครหลุดป่าเลยวะ อยากสอยอยากสอย
ไม่ไงมึงก็ต้องออกมึงก็ต้องควรจะมีวินวอล์กไหมบิงไหมหรืออะไรดี เอาไว้หนีได้ไหม
ถ้าทำงั้นถ้าเป็นวินวอล์กโอเคกว่า
อืม ควรจะมีนะเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยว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 มันทริกไง นี่กูสาระเลยเนี่ย
เฮ้ยมันต้องตื่นเต้นดิ
เอาครับงั้นงั้นมึงห้ามออกนะต้น จัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบ นี่ครับเข้ามาคอนะฮะ โอ้โหนี่ครับยิงตรงนู้นนะฮะ รุนแรงเหลือเกิน นี่ฮะ ปล่อยอันติไปแล้วฮะ ยังไงต่อดีครับ โอ้โหเบดเนลรอเลยว่ะ เฮ้ยตีน มาเราจะไม่มีการออกของการใดทั้งสิ้น
แต่ถ้าสวิตเบดได้วินวอล์กเนี่ย เดี๋ยวเราจะออกวินวอล์ก
อ้าว เนี่ยมึงบอกว่าไม่ออก
คือเราต้องเอาดูมันที่สามให้ได้ก่อนไง
อ๋อ
ดูมันที่สามก่อน แล้วค่อยทำ
นี่นี่ถ้าตายไปนี่แบบว่า ไม่อยากจะคิดภาพ ไอ้เยอะดู
แบกกันทั้งทีมคนละอันเลยวอร์เดนสวิตเบดแล้วก็โซติส <laughs> แปลว่าสบายใจอ่ะ เลือกกันเลยคนละอัน
เฮ้ยเดี๋ยวออกวินวอล์กก่อนก็ได้นะว่านะเดี๋ยวตายว่ะตื่นเต้นว่ะมันเสียวเกินไป
เฮ้ยมันต้องตื่นเต้นตื่นเต้นดิแหม่มาขนาดนี้ เออไม่งั้นมันไม่ระทึกไง
เออได้จัดไป
เฮ้ยเขาวินวอล์กแล้วว่ะ เขาวินวอล์กแล้วว่ะเอาไงดีวะ
เออเอาดิวินวอล์กดิอย่างนั้นน่ะ
เออวินวอล์กก่อนนะ
เออดูดิ damage เจ็ดร้อยขนาดนี้ นี่ครับ นี่ครับสังเกตว่าคุณต้นเขาจะยืนหลังตลอดฮะ
แล้วเดี๋ยวเรามาลุยดูมันที่สามต่อ สักพักเดี๋ยวนั่นน่ะสี่ห้าอันน่ะตก
<laughs> เฮ้ยเราต้องไม่สุดแค่นี้เราจะไปถึงห้าอัน damage เราจะเม็ดละพันห้าวะ มันจะ damage เท่าไหร่วะต้น
ก็ประมาณพันห้าแหละห้าอันน่ะ
อ่า นี่กูโง่ถูกได้ไงวะ <laughs> นี่นะครับยังไงครับเจอครับนี่ครับสับเลยฮะ บวกกันอยู่ครับ ดูนะข้างหลังนะยังไงครับ น่ากลัวครับน่ากลัวฮะ อือหือ นี่ครับดู damage ครับยิงรถเป็นเลือดไหลเป็นโลหิตเลยฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีภารกิจใหม่นะถ้าใครอยากติดตามก็เอ้ยไม่อยากพลาดก็ติดตามคลิปนี้ไปเลยฮะภารกิจใหม่ของเราคือเราจะไม่ใช้ใช่ไหมต้น เป็น Artillery ที่ไม่ใช้ skill หนึ่ง
ไม่ใช้ skill หนึ่ง
อ่ามีน้องเขาขอมา
ไอ้บ้าอาเทลี่เขาเรียก Artillery เหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวรอดูเลยไงเดี๋ยวให้น้องก็ติดตามไหมฮะเดี๋ยวไปทำให้ดูว่านี่ฮะคอคาป้อมฮะ นี่ครับเรียบร้อยฮะ โอ้ยใครเจอก็หนาวอะ damage ขนาดนี้ฮะ โอ้ย ยังไงครับ นี่ครับ creep คือตัวเราตัวสองทีสองทีโอ้โหมันมาจริงว่ะ วินวอล์กฮะ นี่ครับสวนฮะ โอ้ยแต่วิเบตโดนสามที เบสเมล อือ เอาโอดอีก <laughs> ยิงเขาเราตายเอง
กลัวไว้ก่อน
เฮ้ย มาแล้วฮะ นี่ครับ โอ้โห มีการแวะปั๊มนิดหน่อยครับ ต้องให้วูดูแบบวอร์ดเอ้ยไม่ไม่สิเขาเรียกอะไรนะให้เจราแบบปักวอร์ดเยอะเลยนะ
ดอนไม่ขึ้นไปบนหลังบ้านน่ะ
บอกดอนสิดอนถึกขนาดนี้แล้ว
โอ้โหดอนกลับเฉยเลยงงเลย งงเลยกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> บอกไม่มีใจเย็นแล้วรุ่นใหญ่อะ ของมาขนาดนี้แล้วดูดิดูพี่เบน <laughs> บอกมันรีบหนีดิ เดี๋ยวนึกว่าสึนามิมาแต่วิ่งกัน วงแตกนะฮะ <laughs> ไม่ทันได้เตรียมใจ นี่ฮะ โอ้ย
damage แปดร้อย
มันยืนช้าเลยตรงนี้ฮะ นี่ครับยิงตัวนู้นฮะตัวนี้เบสเมลฮะ โอ้โหนี่ขนาดโดนไปนิดเดียวเนี่ยเอาอะไรล่ะเฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ย เอาสปาตะเฮ้ยเอาปะละอีไปดิเฮ้ยสุ่มเว้ยเว้ย เฮ้ยไม่ตายด้วยต้น
เฮียแม่งไม่ตายกูหลบก่อน <laughs> ซื้อดูมันที่สองดีกว่า
เชี่ยหมามา หัวหมามา เฮ้ยเราไปทำประกันชีวิตไหม
โอ้ยไปนู่น ก็ดี
ทำประกันชีวิตได้คงไหม <laughs> ประกันชีวิตได้ไหม คือถ้าสมมติว่ามึงตายนี่คือทุกอย่างจบเลยนะพลิกเลยนะ
เออนี่เอาของเลยก็ได้ปลอดภัย
<laughs> ประกันชีวิตก่อน โอ้โหนี่ครับตีคองฮะไม่ถึงสามสิบวิฮะคองร่วงแล้ว โอ้ย damage ขนาดนี้
ไปกลับบ้านช้อปปิ้งฮะจังหวะนี้กำลังบินมาแล้วดูมันที่สาม
<laughs> เขาแบบว่ากูขอยี่นี่คนเดียว
มา test กับ creep กันก่อนดีกว่า
เอ้า
อ้าวเฮ้ย
โอ้
อือหือ
ไม่เป็นไร
สามอันนะ
<laughs> อุตส่าห์ทำประกันชีวิตไว้อะ โอเคครับก็
ยังไม่ทันไปถึงบ่อเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรแต่ก็ damage damage เป็นพันน่ะ
เออ ก็
ผมคิดเอาตีธรรมดาเป็นพัน
อืม
<laughs> โอเคครับก็จบสำหรับเกมนี้ครับ คุณต้นก็ kill ไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวครับตายศูนย์ assist สิบสามครับส่วน จี พี เอ็ม ก็ประมาณ แปดร้อย นิดๆนะฮะ โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย